นาราบูมไลน์มาบอกว่า วันนี้เขาคงมาเจอกับพวกเราไม่ได้แล้ว พอดีต้องไปช่วยงานที่คณะน่ะ
อ้าวเหรอ ดีเลย นารารู้สึกไม่ค่อยสบาย
เป็นอะไรมากหรือเปล่า ไปหาหมอไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอนอนต่ออีกสักหน่อยดีกว่า
งั้นฮันนี่ลงไปข้างล่างก่อนนะ ชักหิวข้าวแล้ว
ไปเถอะจ้า อ้าว อาหารแช่แข็งของเราหมดแล้วนี่นา ไปตึกกลางดีกว่า พี่เอวา เห็นฮันนี่ไหมคะ
อ๋อ พี่เห็นออกไปกับชิปปี้กับลินดานะ เห็นว่าจะไปดูหนังกัน
อ้าวเหรอคะ งั้นนาราออกไปข้างนอกก่อนนะคะ เอ๊ะ เหมือนมีใครเดินตามมาเลย หรือจะเป็นพี่ฮิวโก้ อย่างที่ไบรอันบอกนะ รีบเดินไปแอบ แล้วดูว่าเป็นใครดีกว่า อ้าว หายไปไหนแล้ว พี่ฮิวโก้ แอบตามนารามาทำไมคะ ตามอะไร พี่ก็กำลังเดินไปที่ตึกกลาง แต่พี่ฮิวโก้เดินมาจากหอผีเสื้อนะคะ หอพี่ฮิวโก้อยู่คนละฝั่งเลย ก็พี่ไปหาฮันนี่กับนาราไม่เจอ พี่ก็เลยจะลองไปดูที่ตึกกลางเหมือนกัน แล้วนาราจะไปไหน ไปตึกกลางหรือเปล่า ใช่ค่ะ นารากำลังจะไปหาอะไรกินที่ตึกกลางค่ะ ตอนนี้หิวมาก งั้นพี่ไปด้วย ทำไมพี่ฮิวโก้ต้องแอบตามเรามาด้วยนะ หรือจะเป็นเรื่องบังเอิญ อ้าว นักศึกษาทุกคน วันนี้ฉันมีประชุมอีกแล้ว พวกเธอทำงานเสร็จแล้วก็กลับกันได้เลยนะ ใครออกคนสุดท้าย ดูแลปิดไฟให้เรียบร้อยด้วย ฉันไปก่อนละ นารา ถ้าเสร็จแล้ว นาราจะไปไหนหรือเปล่า พิงกี้จะชวนไปกินชาบู พอดีนารามีธุระนะจ้าเอาไว้วันหลังนะ อ้าว แล้วไบรอันกลับไปแล้วเหรอ ว่าจะชวนไปกินชาบูซะหน่อย ไบรอันวาดรูปเสร็จเร็วเนอะ เรารีบทำกันต่อดีกว่า จะได้กลับเร็วๆ ทำไมมาช้าจัง ก็พิงกี้ชวนคุยอยู่นะสิ จะชวนนาราไปกินชาบูให้ได้เลย ดีนะที่ไบรอันออกมาก่อน ไปกันเถอะ ไบรอัน เมื่อวานพี่ฮิวโก้คอยตามนาราจริงๆด้วย ทำไมพี่ฮิวโก้ต้องคอยตามนาราด้วยนะ ก็นานามิแม่ของเธอ ให้พี่ฮิวโก้เป็นคนคอยดูแลเธอไม่ใช่หรอ และที่สำคัญพี่ฮิวโก้เขาคงชอบเธอมั้ง ไม่ใช่หรอก พี่ฮิวโก้แฟนเยอะจะตาย และที่สำคัญ นาราว่าพี่ฮิวโก้ต้องเป็นแฟนกับพี่ชิปปี้แน่นอน นั่นไง เธอเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าอีกแล้ว แต่จะถูกไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ไม่เอาแล้ว เลิกคุยเรื่องพี่ฮิวโก้เถอะ คุยเรื่องพ่อมดแม่มดดีกว่า นาราอยากฟังแล้ว ก็พี่ฮิวโก้เขาก็เป็นพ่อมดนะ อะไรนะ พี่ฮิวโก้ก็เป็นพ่อมดเหรอ งั้นก็แปลว่าบ้านป้าฮันน่าก็เป็นพ่อมดแม่มดกันนะสิ ใช่ พวกเขาเป็นพ่อมดแม่มดเผ่าพันธุ์โคเซีย และคนที่อยู่ที่หอผีเสื้อทุกคน จะมีเชื้อสายพ่อมดแม่มดเผ่าพันธุ์โคเซียทุกคน ยกเว้นเธอนารา แล้วทำไมไม่มีใครบอกนาราเลย มันเป็นกฎ พ่อมดแม่มดที่มาอยู่ในเมืองมนุษย์ จะต้องไม่เปิดเผยตัวตน แต่พวกเขาจะรู้กันเอง ด้วยการมีเครื่องหมายต่างๆ ที่บ่งบอกถึงเชื้อสายเผ่าพันธุ์พ่อมดแม่มดไงล่ะ เช่น บ้านที่มีหน้าต่างกระจกรูปสุนัขจิ้งจอก จะเป็นที่อยู่ของพ่อมดแม่มดเผ่าพันธุ์คาวิลน่ะ แปลว่า หน้าต่างกระจกรูปผีเสื้อ ก็เป็นที่อยู่ของพ่อมดแม่มดเผ่าพันธุ์โคเซียนะสิ เธอหัวไวดีนี่นารา แต่ว่าทำไมแม่ของนาราถึงไม่เล่าเรื่องพ่อมดแม่มดให้นาราฟังเลย นาราไม่เข้าใจ งั้นเราเข้าไปที่ห้องพยากรณ์กัน เดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องดินแดนกริมเมอร์บุ๊กให้นาราฟังเอง ทำไมต้องเข้าไปในห้องนั้นด้วยล่ะ เราข้างนอกไม่ได้หรอ ข้างในดูอึดอัดออก ห้องพยากรณ์จะมีพลังเวทปกป้องอยู่ ปลอดภัยกว่า งั้นก็ได้ ตามใจไบอัน นาราพร้อมแล้วนะที่จะฟังเรื่องพ่อมดแม่มดแห่งดินแดนกริมเมอร์บรูคพร้อม พร้อมมาก นาราอยากรู้ ในดินแดนกริมเมอร์บรูคจะมีพ่อมดแม่มดทั้งหมด 3 เผ่าพันธุ์ได้แก่ 1. เผ่าพันธุ์โคเซีย มีท่านแอนโทเนียเป็นหัวหน้าเผ่า 2. เผ่าพันธุ์คาวิล มีท่านซีมอน ซึ่งเป็นท่านตาของเธอเป็นหัวหน้าเผ่า และ 3. เผ่าพันธุ์โลเครส มีท่านเอริกเป็นหัวหน้าเผ่า แต่ละเผ่าพันธุ์ก็จะมีพลังพิเศษที่แตกต่างกันไป แต่เผ่าพันธุ์โคเซียเป็นเผ่าพันธุ์ที่เก่งและใหญ่ที่สุด จึงได้เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีอำนาจในการปกครองดินแดนกริมเมอร์บรูคมีหน้าที่ดูแลไม่ให้เหล่าพ่อมดแม่มดทำในสิ่งที่ผิด ทั้งในดินแดนกริมเมอร์บรูคและในเมืองมนุษย์ พ่อมดแม่มดที่มาอยู่ในเมืองมนุษย์ ห้ามเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ห้ามใช้พลังเวทหรือพลังพิเศษในทางที่ผิด มีพ่อมดแม่มดหลายคนมาแต่งงานกับมนุษย์ จึงทำให้มีลูกครึ่งเกิดขึ้นมากมาย รวมถึงเธอกับเราด้วยนารา เอ้า ไบรอันก็เป็นลูกครึ่งเหมือนกันหรอ ใช่ พ่อเราเป็นมนุษย์ธรรมดา ส่วนแม่เราก็เป็นแม่มดลูกครึ่ง ในบรรดาพ่อมดแม่มดที่เป็นลูกครึ่ง จะมีทั้งคนที่มีพลังพิเศษติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด แต่บางคนก็ไม่มีเลยนะ เหมือนนาราใช่ไหม เธอมีพลังพิเศษนะนารา แต่เธอไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง เธอสามารถพยากรณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ บางครั้งมันก็ถูก แต่บางครั้งมันก็ผิดใช่ไหม ใช่ เพราะเธอยังไม่เคยได้ฝึกการใช้พลังพิเศษพวกนั้นไง จะฝึกได้ไง ในเมื่อแม่นาราไม่เคยบอกว่านาราเป็นลูกครึ่งแม่มด ทำไมแม่ต้องปิดนาราด้วยนะ แต่แม่เธอไม่ผิดนะ แม่เธอสามารถเลือกได้ว่าจะให้เธออยู่แบบมนุษย์ธรรมดา หรือแม่มดลูกครึ่ง โดยแม่ไม่ถามนาราสักคำเนี่ยนะ มันเป็นสิทธิ์ของนาราที่จะเลือกไม่ใช่หรอ แปลว่าเธออยากเป็นแม่มดหรอ ก็ไม่รู้สิ นาราแค่รู้สึกว่ามันเป็นตัวของนาราเท่านั้นเอง ใช่ไบรอัน ในเมื่อตาของนาราเป็นถึงหัวหน้าเผ่าพันธุ์คาวิล ทำไมถึงไม่มาหานาราเองล่ะ เนี่ย มาตอนนี้ยังได้เลย นาราอยากเจอท่านตา ก็เพราะเธอมีเวทแมวพิทักษ์ปกป้องอยู่นะสิ เวทแมวพิทักษ์หรอ คืออะไร นาราไม่เห็นรู้เรื่องเลย ก็รอยสักรูปแมวที่แขนเธอไงล่ะ แต่แม่บอกว่ามันเป็นปานที่ติดตัวนารามาตั้งแต่เกิดนะ มันเป็นรอยสักเวทแมวพิทักษ์ ซึ่งเวทนี้เป็นเวทที่มีเฉพาะเผ่าพันธุ์โคเซียเท่านั้นที่ใช้เป็น เราคิดว่าแม่ของนาราคงให้ป้าฮันน่าแม่ของนายฮิวโก้ร่ายเวทนี้ให้ ทำไมล่ะ เวทแมวพิทักษ์เป็นเวทปกป้องที่คอยปกป้องไม่ให้พ่อมดแม่มดเข้าใกล้คนที่สักได้ อะไรนะ ปกป้องพ่อมดแม่มดด้วยกันเองเนี่ยนะ มีแบบนี้ด้วยหรอ มีสิ ท่านซีมอน ท่านตาของนาราเลยมาหานาราไม่ได้ไง แล้วทำไมไบรอันหรือพี่ฮิวโก้ หรือคนในตึกผีเสื้อถึงเข้าใกล้นาราได้ล่ะ เพราะคนในตึกผีเสื้อส่วนใหญ่ก็เป็นลูกครึ่งพ่อมดแม่มด และมีพลังเวทน้อย คนที่มีพลังเวทน้อย หรือไม่มีเลยเท่านั้นที่จะเข้าใกล้นาราได้ รวมถึงเราด้วย เราคิดว่าที่แม่เธอให้เธอสักเวทแมวพิทักษ์นี้ ก็เพราะไม่อยากให้ท่านตาของเธอมาหาเธอมากกว่า ทำไมล่ะ เรื่องนี้เราไม่อาจจะเล่าให้เธอฟังได้ มีแต่ท่านซีมอนเท่านั้นที่จะบอกเธอได้ แล้วมีวิธีไหนที่จะทำให้นาราเจอท่านตาได้บ้าง อย่างแรกเลย นาราต้องถอนพลังเวทแมวพิทักษ์ออกก่อน แล้วจะถอนยังไงล่ะ โอ๊ย โอ๊ย นาราเป็นอะไรหรือเปล่า นารารู้สึกปวดหัวน่ะ งั้นเราออกจากห้องนี้กันก่อนเถอะ เราว่านาลากลับหอก่อนดีกว่า แล้วเรื่องเวทแมวพิทักษ์ล่ะ เดี๋ยวเราจะไปถามท่านซีมอนให้ แล้วเราจะมาบอกนารานะ ถามท่านตา หมายความว่าไบรอันติดต่อกับท่านตาได้หรอ ได้สิ จริงๆแล้วท่านซีมอนเป็นคนให้เราคอยดูแลเธอนะ แต่ดูแลอยู่ห่างๆ นาราไม่รู้หรอก พอนาราย้ายเข้ามาเรียนที่มหาลัย เราเลยมาเรียนกับนาราด้วย เพื่อที่จะเจอกับนาราและจะได้คุยกับนาราในเรื่องดินแดนกริมมะบรุกนี่แหละ แปลว่าท่านตาคงอยากจะเจอกับนารามากเลยสินะ ตอนนี้นาราก็อยากจะเจอกับท่านตามากๆแล้วเหมือนกัน